สวัสดีค่ะ เข้าป่าหาเห็ดนำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะ ก่อนสิรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ เอ่อ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะว่าเฮาสิหมานบ่ คู่แรกแหกหมานพี่น้อง โอ้ สำพ่อหัวเขาดุดอยู่ในอุ่มอยู่ เบิ่งน่ะบักอย่างงามพุ่นดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ อุ้ยมีดก็บ่ได้เอามา มีดอยู่นำรถโอ้ยน้อบาดนี่ ได้ย่านได้ย่างลงไปเอามีดอยู่ ปูสวย สวยแฮง ลงไปเอามีดแท้ตัวนี่ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะมันอยู่ในอุ้ม ลำพ่อเห็นหัวเขาดุดอยู่ในอุ้มนี่เอง มันดอกงามนี่เอง อย่าหักเด้อแตกจ้อย บ่หักก็แตกโอ้ยเนาะ ดอกงามๆพี่น้อง ออกใหม่เด้อ อุ้ยนี่ก็จะทับเอาเห็ด อืม ออกใหม่แล้ว นี่เป็นคู่เลยพี่น้อง อู้ออกใหม่แล้วตัวนี้ นี่ ทางนี้อีก โอ้ยจกไปทางไหนนี่ยังไปใจ อยู่ในอุ้มด้วยค่ะ ออกไม่แล้วออกไม่แล้ว ให้ละดอกหนึ่ง พูนดอกหนึ่ง เอาได้บ่นี่ข้านเข้าแล้วก็ข้านเข้าเด้อ เขาอุ้มเห็ดนี่ ให้ละ โอ้คืออยู่เลิกแท้ เห็ดสิอุ้ยทับเห็ดทับเห็ดทับเห็ดบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว โอ้เสือผาขาด โอ้ทับเห็ดหักว่ะ ทับเห็ดแตก ให้ล่ะ นี่ บ่ไหวบ่ไหว อ่าเต็มอุ้มแล้วบัดนี้ เต็มอุ้มแล้ว อืม สี่ดอกตัวนี้ มันมานมันมานโอ้ เห็ดตัวนี้ออกรอบใหม่ โอ้ กอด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  สิได้แกล้งบ่อันนี้ คันสั่นก็ขออภัยด้วยค่ะมันอยู่ในอุ้ม มันเฮ็ดยากแน่อยู่ คันสั่นแห้งก็ขออภัย รอบใหม่พี่น้องรอบใหม่นี่ได้เป็นสิบนี่ หืข้าน้ำ ดอกที่แอบแอบแนมบ่ค่อยเห็น มันก็สิเป็นแบบนี้ เอาได้บ่เนี่ย อยู่จั่งใดนี่ ฟังมันเถอะ อืม หอดเฮือนสิอยู่ลักษณะใด หันไปไวก็ไปอีกอย่าง อันนี้ดอก พอดี เมื่อยพี่น้อง เห็นหน่อไม้แล้วก็อดบ่ได้ก็เอาจังซี่ล่ะ มันก็เลยบ่เอาก็เป็นไปบ่ได้ดอกมันงามบัดนี้ก็หนักบัดนี้ อันนี้ก็เมื่อย ไปจนสุดลบมาเอาบนเก่าพี่น้องนี่ เฮ็ดได้สองอุ้มแค่นั้นล่ะ อืม เฮ็ดขายาวนะคันแล้วบ่เห็นขาก็บ่ฮู้ซ้ำมันดอกเหลือง ไปจนสุดลบมาเอาบนเก่า เห็นแต่เขาดูดอุ้มเอาอยู่ บ่ได้แท้ โอ้คอหักคอหอย บ้านโอ้เสียดายดิ กำลังฮู้ว่าเป็นเห็ดอุ่มนี่ขายาวๆ เอาอยู่เด้ออันนี้ อุ่มเก่าพี่น้องเบิ่งนี่เหยียบเห็ด เหยียบเห็ดแตกเมื่อวานนี่ เหยียบเห็ดแตกไว้อยู่นี่ อืม เห็ดแกง นั่นก็ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อนเอ้ย อยู่ในเงาใหม่นี่ เอาบ่หมดหาบ่หมดเมื่อวานนี้สิเอาแบบใดนี่ หนาม หลุดละ แตก โอ้ย เอาน้ำใหม่นี่แตกหลอกๆเลย เอาบ่หมดหาบ่หมด จะหาใหม่อีก มาเอาอมเก่านี่เอง สิกลับแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งเห็ดของเฮานะคะว่าเฮาได้หลายปานใด ล้าแห้งนะพี่น้องหิวนอนอยากนอนแห้งนี่ค่ะเห็ดของเฮานี่ ได้แกงใหญ่อยู่ค่ะ ขนาดอยากขนาดอยากนอนแห้ง ขนาดง่วงนอนแห้ง เมื่อยแห้งว่าซั่นเถาะเพราะว่าล้า ไปหลายเนาะค่ะเลาะหมดมื้อหมดเว็นค่ะ บัดนี้ก็ยังเอาหน่อไม้นำอยู่นี่ หน่อไม้ก็ งามค่ะขนาดว่าหนักมาเมื่อยว่าหิวนอนก็ยังเอาหน่อไม้อยู่เออคนเฮาเนาะ มันบ่เอาก็บ่แม่นดอกบ่มันงามโพดนี่ โอ้ย ถ่ายรูปอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะว่าว่า เอ่อ ท่านผู้ชม ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ คันผิดพลาดจั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง เห็ดนอแต่ก็ว่าหมานอยู่จ้าแกงบักใหญ่หนึ่งพุ่นล่ะค่ะนี่ มันหมานพี่น้องมันหมาน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ